มือ
ครับ
ไม่ได้ติดคุกไม่ได้อะไรไอ้พวกนี้ข่าวปลอม นี่ตอนนี้ลูกน้องกำลังร่างฟ้องอยู่
ครับอืม
นะครับว่าออสเนี่ยนะนำเข้าข้อมูลที่มันไม่เป็นความจริง
ครับ
หาว่ามีการล็อกกุญแจมือ ร้องไห้พาเข้าคุกอะไรต่างๆเนี้ยก็ขอบคุณอัจฉริยะ
ครับ
แล้วครับแล้วก็ขอบคุณ หลายๆคน
ครับ
เยอะเลยหลายคน
อืม
นะครับที่โทรศัพท์มาให้กำลังใจนะ
ครับ
รับไม่ไหว
ครับ
นักข่าวนะครับแล้วก็ผมก็ยังได้คุยกับคุณหนุ่มกรรชัยด้วย
อ๋อพี่หนุ่มว่าไง
ก็ไม่มีเป็นกำลังใจเพราะว่าคุณหนุ่มกรรชัยก็รู้จักผมดีอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
ผมก็เลยบอกเอ้ยหนุ่มกรรชัยเดี๋ยวเวลาอ่านข่าวเที่ยงช่วยบอกนะผมไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้โดนใส่กุญแจมือ
ครับ
ไม่ได้ติดคุกไม่ได้อะไรไอ้พวกนี้ข่าวปลอม
อ๋อ
ข่าวปลอมทั้งนั้น
มันถ้าข่าวปลอมเนี่ยทำให้อะไรเกิดขึ้นนะอาจารย์
มันสังคมก็เข้าใจผิดก็คิดว่าสมน้ำหน้าผมว่าผมนี่เป็นไง
ครับ อ๋อ ครับ
โอ้โหโดนล็อกกุญแจ นะ
เรื่องนี้มันไปถึงไหนบ้างฮะถ้าเกิดข่าวปลอมเนี่ย
โอ้โหตอนนี้ก็แพร่สะพัด สำนักข่าวต่างๆก็แพร่กระจายข่าวปลอมจากออสเนี่ย
ครับ
ไปทั่วไปหมดทุกสำนักเลย
อืม
แล้วก็พวกศัตรูผมก็หัวเราะกันใหญ่เสนอหน้า
แต่นี้พี่ออสก็พูดจริงเหรออาจารย์ออสอ่ะ
ก็เขาโพสต์หมดแล้วเนี่ยนะครับแล้วเพราะฉะนั้น
อาจารย์ก็โพสต์เองเลยเหรอ
โพสต์เองเลยนะครับไม่เป็นไรหรอกครับก็ไม่เป็นไรก็อันไหนไม่เป็นความจริงเราก็ใช้สิทธิ์ไป
ครับ
ให้ศาลท่านตัดสินไปว่าการนำเสนอข่าวปลอม การพูดถึงคำพิพากษาที่ไม่เป็นความจริง
ครับ
ตอนแรกก็ 60,000 ปรับนะตอนหลังก็เปลี่ยนไป
ครับ
100,000
ครับ
นะครับนะ
ทำไมถึงเปลี่ยนอาจารย์
ก็มันข่าวไม่เป็นความจริงแล้วก็กล่าวหาโดนใส่กุญแจมือเอาตัวเข้าคุกนะ
อ๋อ ครับ
ร้องไห้เนี่ยพวกนี้มันเท็จหมดอ่ะ
ฮะ
เพราะในห้องพิจารณาเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดจะเห็นหมดเลยนะ
เห็นหมดเลย
ครับผมใครทำอะไรอะไรเงี้ย
ในกล้องวงจรปิดมันจะบอกเลยว่ามีใครร้องไห้ไหม
ครับ อ๋อ
ไม่ยาก
อ๋ออันนี้อาจารย์ก็ขอได้
ได้เดี๋ยวก็ต้องขอจากศาลเนี่ยเพราะว่าไปกล่าวหาว่าผมโดนล็อกกุญแจ
อันนี้เป็นหลักฐาน
โอ้โห 100% เพราะเดี๋ยวนี้ศาลทุกศาลเนี่ยเขาจะมีกล้องวงจรปิด
อ๋อ 100% หรือเกินร้อยอาจารย์
เกิน100เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็นี่ตอนนี้ลูกน้องกำลังร่างฟ้องอยู่
เกินร้อย ครับอืม
นะครับว่าออสเนี่ยนะนำเข้าข้อมูลที่มันไม่เป็นความจริง
ครับ
หาว่ามีการล็อกกุญแจมือ ร้องไห้พาเข้าคุกอะไรต่างๆเนี้ยมันมีกล้องวงจรปิด
อืม
นะครับ
อาจารย์ออสบอกว่ามันมีนะว่าอาจารย์ร้องไห้จริงอ่ะใส่กุญแจมืออะ
ก็ไม่เป็นไรมันมีกล้องวงจรปิดไง
อ๋อ
นะคำพูดของออสกับวงจรปิดของศาลนะเชื่ออะไร
อืม
นะครับเข้าใจ
ฮะ
นะก็สามารถจะเอากล้องวงจรปิดด้วยมันเพราะว่า ในคดีนี้มันเป็น ในห้องพิจารณาสายยามจะมีกล้องวงจรปิดเขาบันทึกไว้หมด
ครับครับ เรามาเป็นหลักฐานได้
นะครับครับเพราะนั้นก็จะดำเนินการตามกฎหมายไป
ครับส่วนเรื่องพี่อัดนี่แกยังไงนะฮะแกให้กำลังใจยังไงบ้าง
นะครับ อั ดก็เป็นเพื่อนผมเหมือนเดิมเหมือนพี่เหมือนน้องผมมีอะไรก็เตือนมันนะมันก็โทรวันนี้ก็เป็นกำลังใจบอกว่าอาจารย์ไม่ต้องมาซีเรียสคดีหมิ่นประมาท
ครับ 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 ครับ
ผมมาโดนมันเป็นร้อยคดีอัจฉริยะ
ฮะ
ศาลชั้นต้นไปไงแพ้
แพ้
ศาลอุทธรณ์อาจจะชนะก็ได้
ครับ
ศาลฎีกา อัจฉริยะบางทีมันศาลชั้นต้นมันเป็นไงแพ้ศาลอุทธรณ์ชนะก็มี
วงการนี้มันมีสลับสับเปลี่ยนไปแพ้บ้างชนะบ้างนะอาจารย์นะ
มันเป็นคดีหมิ่นประมาท
ครับ
นะมันไม่ได้เกี่ยวกับความเก่งหรือไม่เก่งอะไรมันเกี่ยวกับเรื่องพยานหลักฐาน
ครับ
เราไปพูดถึงเรื่องจันไรนะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ศาลท่านมองว่าเอ้าสำนักข่าวครับนำเสนอกันหมดแล้วรู้ได้ว่านะจันไรนี่หมายถึงใครอะไรเงี้ย
ครับอ๋อ
เพราะนั้นก็
ก็เลย
มันก็เป็นอุทาหรณ์ว่าเวลาเราจะพูดอะไรต่างเราก็ต้องระวัง
อ๋อ
นะผมก็
อาจารย์เตือนประชาชนไงอ่ะตรงนี้ถ้าพูดแบบเอ้ยอย่างจะไรเงี้ย
ก็ ไม่ อัปปีจันไรหรือคำอะไรที่มันแรงๆอะไรก็ต้องระวังนะถึงแม้ไม่
อันนี้ก็เป็นกฎหมายอย่างนึงนะ
ถึงแม้ไม่เอ่ยชื่ออะไรต่างๆเนี่ยบางทีคนเขา
ครับครับ
โดยศาลท่านเชื่อว่าเขารู้เลยหมายถึงใคร
ครับ
อันนี้เราก็จะลำบากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวัง คือคำพิพากษาของศาลอาญาเนี่ยผมน้อมรับ
อืม
นะผมน้อมรับเลยนะ
ครับ
แล้วก็ผมก็เคารพในคำตัดสินของศาล
ครับ เราต้องเคารพศาลนะ
เพราะฉะนั้นเราเป็นทนายเป็นนักกฎหมายเนี่ย
ใช่ครับ
ศาลตัดสินนี่ผมไม่มีปัญหาแล้วครับผมเคารพ
อืม
นะแต่ว่าผมก็มีสิทธิ์ในการอุทธรณ์ฎีกาต่อไป
ครับอ๋อ
นะอัจฉริยะก็มาให้กำลังใจผม
ครับอืม
นะครับนะหลายๆคนคิดว่าผมกับอัจฉริยะนี่เป็นศัตรูกันไม่ใช่ครับ